สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วครับบ่าวปุ๊ Channel พี่น้องกับเมนู อาหารอีสานแบบบ้านๆของเฮาพี่น้องซุปบักเขียครับซุปบักเขียนี่ส้มผักหอมครับกับผักกาด มามาพี่น้องมาผู้ใดบ่ได้กินข้าวงายนำผม มาอยู่มากินนำกันเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นการบ่ได้ซักซ้าเอ้ยแต่อย่าลืมพี่น้องแต่อย่าลืมเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปุ๊ Channel แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เว้ากันแล้วรายงานตัวเสร็จแล้วก็มาครับพี่น้องมา อยู่มากินกัน แซ่บพี่น้องแซ่บ ผมเอิ้นว่าเมนูคิดฮอดบ้าน คุยเอาคำใหญ่ๆ หลังจากหลงผิดพี่น้องหลงผิด สำหรับฝากเตือนด้วยเอาเป็นว่าฝากเตือนกันแล้วกันพี่น้องฝากเตือนสำหรับสายเทาด้วยพี่น้องเด้อ สายเทาที่คิดว่าไปดูดคลิปผู้อื่นมาลงของกับของ เพื่อจะเป็นของ AI เพิ่นเก่งนะพี่น้องเพิ่นจับได้อันนี้ประสบการณ์โดยตรงของผมเลย ช่วงที่หายไปเมื่อกี้พี่น้องก็ไปดูคลิปของเขาเจ้ามาลงช่องกับของเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณ20คลิป ก็ผ่าน 4,000 ชั่วโมง ก็สามารถสร้างรายได้ได้แต่ว่า AI เพิ่นจับได้ ว่าเฮาเอาเนื้อหาของผู้อื่นมาเป็นของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะขอฝากเตือนเลยพี่น้องเด้อคันคนสิมักก็ขอให้มักในตัวเฮาเองก็แล้วกันพี่น้อง มักในตัวตนของเฮานี่แหละ คันคนสิมักบ่ต้องไปเอาของผู้อื่นดอกพี่น้อง ฝากเตือนไปหาสำหรับสายเทาที่คิดว่าสิโกง AI จับได้คือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ติดมือ หมดแอแลนแล้วพี่น้อง หมดคักหมดแน่ <laughs> เอาขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อสำหรับทุกๆการรับชม ทุกๆ Subscribe ทุกๆคอมเมนต์ ขอขอบบุญขอบคุณครับ เดี๋ยวมื้อนี้กะแล้วมื้อละเว้นไปแล้วก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเด้บัดทีนี้ เดี๋ยวเมนูคลิปหน้าจะเป็นเมนูหยังพ่อแม่พี่น้องก็ยังคอยติดตามรับชมกันนะครับเด้อแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ